สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ซีเคยบอกอยู่เสมอนะคะว่าการมีเทคโนโลยีที่ไฮเทคเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าการประยุกต์ใช้หรอกค่ะวันนี้ซีจะพาคุณผู้ชมมาดูการดูแลเจ้าหน้าที่ตำรวจยุคใหม่ที่สามารถดูแลประชาชนได้ผ่าน Line Application ทำได้มากน้อยแค่ไหนไปคุยกับท่านผู้กำกับกันค่ะ
นั้นขณะนี้ทุกที่จะมี LINE นะครับอย่างของผมเองนั้นนะครับก็จะมี LINE ของโรงพักเองนะครับแล้วก็จะมี LINE ของกองบังคับการตำรวจนครบาล4ด้วยนะครับจะมีถึง2 LINE ด้วยกันนะครับ
อย่างของสน.โชคชัยนี้ชื่อใน LINE ถ้าแบบคนดูอยากจะแอดนี่ชื่ออะไรคะ
เราชื่อโชคชัยฮะ
วิธีการคือยังไงคะอันนี้คือเป็นหนึ่งในโครงการของฝากบ้านไว้กับตำรวจหรือเปล่าหรือว่าแยกออกมาเลยคะ
เป็นเราเอามาปรับเข้าในเป็นในโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเป็นโครงการแรกนะครับที่เราเริ่มทำเราก็ได้เพิ่มแอปพลิเคชัน Line เข้าไปอีกนะครับเพื่อโดยเฉพาะนะครับเราในครั้งนี้นั้นเราเอานำมาปรับเข้ากับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ โดยเขาสามารถที่จะเข้านำรูปภาพจากกล้อง CCTV นะครับ capture ออกมานะครับแล้วสามารถที่จะส่งไปให้เจ้าของบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยท่านได้ดูได้ว่าขณะนี้บ้านท่านอยู่ในสภาพปกติไหมหรือว่าอยากจะให้ทางตำรวจเนี่ยไปตรวจตรงจุดตรงไหนด้วยท่านก็สามารถที่จะ พิมพ์ ข้อความและส่งมาทางแชทให้ฮะส่งมาทาง LINE ได้เลยเหมือนกันครับ
ถ้าเกิดคนที่อยากจะมาฝากบ้านบ้างต้องเริ่มต้นยังไงคะคือใช้โปรแกรมไปเลยหรือว่าต้องเดินเข้ามาที่สน.มารู้จักกันก่อนมาพูดคุยกันก่อนสัมภาษณ์กันก่อนอย่างนี้ไหมคะ
ถูกครับเราต้องการทางตำรวจเรานะครับเราต้องการข้อมูลนะครับอย่างท่านมาฝากบ้านไว้กับทางตำรวจนั้นนะครับเราก็ต้องถามว่าท่านฝากจริงไหมนะครับแล้วก็ในรายละเอียดว่าผมอยากต้องการทราบว่าบ้านท่านเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมกับบ้านข้างเคียงหรือว่าในพื้นที่ของท่านนั้นมีอัตราความเสี่ยงขนาดไหนนะครับเมื่อท่านไปตรวจบ้านนะครับท่านก็จะถ่ายรูปนะครับสายตรวจก็จะถ่ายรูปที่บ้านนะครับพร้อมกับอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเรายืนอยู่หน้าบ้านนะครับให้แล้วก็ส่งเข้ามาทาง LINE ที่สถานีตำรวจนะครับเราจะมีศูนย์ operation นะครับศูนย์ปฏิบัติการอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นศูนย์เฝ้าระวังและศูนย์โครงการฝากบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านส่ง LINE เข้ามาทางนี้แล้วนะครับเราก็จะเข้าเซฟเวอร์ไว้นะครับหลังจากนั้นนะเราก็สามารถที่จะส่งรูปภาพเนี่ยส่งไปยังทางเจ้าของบ้านได้ทางสมาร์ทโฟนนะครับ
สุดท้ายนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าความปลอดภัยไม่เข้าใครออกใครค่ะดังนั้นจะหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงอย่างเดียวไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจนี้ก็พยายามหาช่องทางที่จะเข้าถึงประชาชนมากขึ้นและให้ความช่วยเหลือได้มากขึ้นแต่ตัวเราเองก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองให้ดีด้วยเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ